สวัสดีครับ ครับพ่อทีมงานสอกินเกียงครับผม นะครับใส่หนูไว้นะครับ ปลาทั้งผู้เหรอครับ นะครับ สั่งน้ำหอม สั่งหัวเฉียมาไหมนะครับ มาลองเบิงมาเทสเบิงนะครับ เดี๋ยวไปเบิงกันว่าสิมานบ่ครับ จึงขันมันหมานอย่างที่บอกซื้อ หม่องสั่งมาครับผม นะครับ ไปเบิงกันแล้วครับผม ครับสั่งหัวเชื้อในเน็ตมาเทสเบิ่งครับผม หนูกับพ่อมีอยู่ นะครับ เบิ่งกันเลยครับผม ครับหลังแรกครับ อ้าวหนูทองขาว เขาอยู่ครับ ยังกัดมุนอุยปุ๋ยครับผม นะครับตัวแรกครับผม ครับ โอ้ยกัดหยางเลยครับผม ข้างความแพงโอ้เขาอยู่ครับ อืม นี่ทองขาววะเนี่ย ครับ ครับ แป๊บนึงครับผม มาต่อครับ สองหลังสองตัวครับผม ครับหลังที่สามครับผม อ้าวหลังที่สามก็เอาครับผม ครับเห็นไหม ครับ เอา เงียหาย ครับขออนุญาตครับ มาเบิ่งตัวครับเมื่อกี้ กินข้าวโพดอิ่มเปรี้ยเลยครับ เออนก เขาครับ อืม หนูพุกหน่อยครับผม เขาขี้ไต้ครับผม ขี้ไต้น้ำหอมครับผม อืมหนูพุกหน่อยแม่นทั้งใส่เอาไปแล้วมั้งนี่ ครับผม ครับ หนูพุกกับตัวน้อย ครับผม คนนึงครับ ครับ อ้าวตัวนี้วิ่งเป็นตัวออกครับผม ป่าหกจังหน่อยครับผม อันนี้ใช่ไหมนี่ครับผม อ้าวบ่เอาครับผมหลังนี่ ครับผมหลังไฟเผาหนูครับผม ครับผมผลงาน เดี๋ยว นั่งปุ่นไปเฮ็ดจังซี่บ่ครับผม <laughs> ได้แต่บักติ๋งลี่อะไรก็ได้ เอาหนูหน่อยตัวนึง ก็ได้กำหางครับมื้อนี้ครับผม หนึ่งสอง เก้าตัวครับผม